สวัสดีค่ะ วันนี้มางมหอยหน้าบ้านนะคะ เป็นบ่อที่เราเลี้ยงไว้ในท่อซีเมนต์นะคะ นี่นะคะ เป็นหอยขมนะคะ ไหนเบิงแดดตัวใหญ่วะลูก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ตัวใหญ่นะ แล้วก็มันก็ออกลูกก็มีเด้อ ไหนลูกมันดูหน่อยสิอันนี้เราเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ในบ่อเราไม่ได้ให้หัวอาหารนะคะ คือปล่อยก็จะมีใบไม้ร่วงลงมาแล้วก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เขา เพื่อเป็นอาหารของหอยนะคะ ถ้าเราเอาดินลงอ่ะ เคยเลี้ยงแล้วมันตายค่ะ ถ้าเป็นรากผักตบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นเศษใบไม้ร่วงเน่าก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบเหมือนเราเลี้ยงหอยธรรมชาตินะคะ ถ้ากินหัวอาหาร เคยเลี้ยงทีนึงมันตายนะคะ ใต้บ่อใต้โอ่งเนี้ย มันจะมีเศษเลนของใบไม้หนูลองกำดูสิลูกลองกำนี่นะคะเขาก็จะกินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกินอาหารตามใบไม้ค่ะ ระบบขับถ่ายเขาก็จะลงตรงในน้ำแล้วก็เราก็ไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะคะ ก็ปล่อยน้ำก็ไม่เน่าเหม็นด้วยนะคะ เหมือนเขาอยู่กับบ่อเล็กๆแบบธรรมชาตินะคะ แต่ต่างแค่ว่ามันอยู่ในท่อในวงบ่อซีเมนต์นะคะ บ่อนี้เราก็ต้องแช่น้ำให้นานๆนะคะ นี่แช่น้ำนานหลายปีเลยเพราะว่าแต่ก่อนเอาใส่น้ำใช้นะคะ นี่นะคะต้องเอานี้ใส่ไว้ให้เขา
ตรงนี้ยิ่งเยอะ
แล้วก็จะมีลูกเขานะคะ
แม่ดูนะ
นี่ ตัวน้อยก็ออกนี่นะคะ เนี่ยเขาก็จะมากองกันกินเลนเลือกเอาลูก เอาหอยเชอรี่ออก
โอ้โหเยอะมาก
ตัวใหญ่ นี่นะคะ เราอยากกินเราก็ไม่ต้องไปงมในคลองนะคะ เราก็มาเอาที่หน้าบ้าน นี่นะคะ ลองทำดูนะคะ ลองเลี้ยงกันดูนะคะ หอยตัวหนึ่งอ่ะออกลูกมาก็ได้หลายตัวอยู่เด้อ นี่ค่ะ ตัวเล็กก็ปล่อยให้เขาโตไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้โตทันใจ เลี้ยงไปโดยแบบธรรมชาติเลี้ยงลืมๆนะคะ นี่นะคะ เลี้ยงลืมๆเดี๋ยวก็โตเองค่ะ นี่ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะคะ ทั้งเชอรี่สีทองแล้วก็เชอรี่ธรรมดานะคะก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ย พอออกไข่มาเราก็ปล่อยเขาตัวเล็กก็โตไปเรื่อยนะคะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เกินเราอยากทำกับข้าวเราก็จับนะคะ แล้วก็เลือกออกมานะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็เอาไซส์นี้มาไว้ด้วยกัน นี่นะคะเขาชอบกินอันนี้นะคะค่ะ วันนี้ฝากมาให้ชมแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายไปก่อนนะคะแล้วมาติดตามกันใหม่